สวัสดีค่ะ พับหัวใจโมบายนะคะ เราจะใช้กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส พับครึ่ง กรีดให้เรียบ กางออกมา และพับครึ่งอีกด้านหนึ่ง กางออกมา แล้วพับขึ้นไปหาตรงกลางกระดาษ กรีดให้เรียบ จะได้แบบนี้แล้วก็กลับด้าน พับด้านข้างเข้ามาหาตรงกลางให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน กรีดให้เรียบ ได้แบบนี้แล้วก็กลับด้านอีกหนึ่งครั้ง พับด้านข้างเข้ามา แบบนี้แล้วก็กรีดให้เรียบ อีกด้านหนึ่งก็พับเหมือนกัน กรีดให้เรียบ หลังจากนั้นพับจากด้านบนลงมาแบบนี้ กดให้เรียบ ทั้งสองด้านทำเหมือนกัน แล้วก็ดึงด้านบนลงมา ค่อยๆดึงลงมา พับลงมาให้เกือบ ให้เกือบถึงอันล่างแต่ต้องไม่เท่ากัน แล้วก็กดด้านบน กดมุมลงไปแบบนี้ อีกด้านหนึ่งเหมือนกัน กดลงไปแบบนี้ และพับด้านข้างเข้ามา ทั้งสองข้างเหมือนกัน ได้แล้วหัวใจหนึ่งดวง ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ หลังจากที่ได้หัวใจหลายๆสีแล้วเราก็จะเอามาใส่กับเชือกที่เราจะใช้แขวน โดยการเปิดขึ้นมา แล้วเอาเชือกใส่เข้าไป แล้วเอาชั้นนี้สอดเข้าไปด้านใน แบบนี้ เหมือนเดิม อ้าออกมา เอาเชือกใส่เข้าไป แล้วก็สอดเข้าไปทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบจำนวนหัวใจ ที่เราต้องการจะแขวน แบบนี้ถ้าเราหันกลับด้านมาก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถขยับเลื่อนได้ ว่าเราจะเอาให้แต่ละอันมันห่างกันแค่ไหน ก็จะได้แบบนี้ สามารถนำไปแขวนได้เลย จะแขวนซ้อนกัน แบบนี้ หรือเป็นแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เราเลยอยากตกแต่งแบบไหน